สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงาน Spicy Top มีสาระน่ารู้มาฝากกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของเตือนภัยแฟนมีกิ๊ก จะเป็นยังไงมาลองดูกันเลยค่ะ เสื้อผ้าใหม่ความสัมพันธ์ใหม่ คนที่สอนอกใจมักพยายามสร้างความประทับใจให้กับกิ๊ก ถ้าแฟนคุณจู่ๆก็ลุกขึ้นมาใส่เสื้อผ้าใหม่ ตัดผมทรงใหม่ ใส่น้ำหอมกลิ่นใหม่ อาจจะเป็นไปได้ค่ะว่า เขาหรือเธอกำลังแอบกิ๊กกับใครบางคนอยู่ค่ะ เอาใจใส่น้อยลง ถ้าเขาหรือเธอเลิกสนใจว่าอีกฝ่ายทำตัวอย่างไร ไม่ว่าจะทำตัวดีหรือแย่แค่ไหน อาจจะเป็นสัญญาณเตือนแล้วนะคะว่า เขาหรือเธอแอบซ่อนกิ๊กไว้ค่ะ ซ่อนความลับ คนที่นอกใจคนรักมักจะคอยปกปิดข้อความสั้นๆ หมายเลขโทรเข้าโทรออกและอีเมล จู่ๆก็ปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือโทรศัพท์มือถือ เมื่อเห็นคุณเดินเข้ามาใกล้ๆ อาจจะเป็นไปได้ค่ะว่า มีอะไรบางอย่างไม่น่าไว้วางใจกำลังจะเกิดขึ้นค่ะ เรื่องบนเตียง คู่รักกับเรื่องบนเตียงเป็นของคู่กัน ถ้าเขาจู่ๆก็เริ่มไม่สนใจคุณบนเตียง ก็ถือเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่น่าห่วงได้ว่า เขากำลังจะซ่อนกิ๊กไว้นั่นเองค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมกันจนจบนะคะ ถ้าชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ